คำถามแรกฮะ เดี๋ยวถามไล่ไปเลยทีละคนนะฮะ ไล่อย่างนี้ไปเลย
อืม
คิดว่าฤดูกาลนี้ใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ
คิดว่า เลือกยาก
<laughs>
<chuckles>
แม่งเลือกยากจริง มันมีแค่สองทีมเท่านั้นที่มาตรฐานดีที่สุด
ครับ
ความสมบูรณ์แบบใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดมีแค่แมนซิตี้กับอาร์เซนอล คือแม่งมันจะเป็นการสวนกระแสไหมถ้าผมบอกว่าอาร์เซนอล แบบ
เออ
จำลิเวอร์พูลได้ว่ามันเคยมีช็อตที่พลาดแล้วอีกปีนึงแม่งกลับอาร์เซนอลมันไม่ได้ฝ่อผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลไม่ได้ฝ่อจากการที่ไปพลาดเมื่อปีที่แล้วอ่ะแล้วปีนี้มันเสริมทัพแบบให้เห็นเลยว่ากูเอาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อาเอา
อาจจะเป็นอาร์เซนอลที่แบบเฉือนได้แต่แต่สุดท้ายทุกที่ก็บอกว่าแมนซิตี้ยังเป็นเต็งอยู่เหมือนเหมือนเดิมถ้าแบบไปดูซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือหาเหวอะไรเพราะมาตรฐานแมนซิตี้ก็สูงแต่แค่ว่าถ้ามันจะมีพลิกจากแมนซิตี้ผมมองแค่อาร์เซนอลทีมเดียวเลย
อืม ตาโบ๊ทฮะ
อื้อหือ ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ย ใจผมอะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะพูนะ อยากเห็นแชมป์เปลี่ยนหน้าบ้าง เพราะรู้สึกว่าซิตี้ของพูมันโหดมาก คือมันสามสมัยติดแล้วอะ แล้วคือแบบจะไม่คิดจะแบ่งใครเลยเหรอ <laughs> สำหรับผมซิตี้มันแบบเก่งแบบเก่งมากจริงๆ จนแค่รู้สึกแบบมีใครไม่รู้ไม่รู้เป็นเหมือนผมไหม คืออยากเห็นทีมอื่นๆได้บ้าง อยากเห็นอาร์เซนอลได้บ้าง เห็นทีมอื่นขึ้นมามีลุ้นได้บ้าง เพราะซิตี้ได้บ่อยจนแบบโอ้โหคลังพรีเมียร์ลีกเต็มตู้อะ ยุคสิบปีหลังสุดคือพรีเมียร์ลีกซิตี้เบอร์หนึ่งจริงๆ ผมเลยแบบใจผมอยากเห็นอาร์เซนอลได้บ้าง แต่ถ้าถามว่าใครจะได้ ผมยังมองว่าเป็นแมนซิตี้ได้เหมือนเดิม ถึงแม้ผมจะอยากเห็นทีมอื่นบ้างก็ตาม
อืม
สาเหตุหลักๆก็คือผมยังมองว่าของซิตี้ระบบมันเข้าที่แล้ว ถ้าได้ปาเกต้ามา squad depth มันก็จะแน่นขึ้นมีตัวคอยช่วยเควินเดอบรอยน์
มา
แล้วขยับคอ
อืม
ชอบความหักหักคอตัวเองมากเลย
<laughs>
ขอให้แม่งล็อกคออะ
ไม่คืออาร์เซนอลเขาก็พยายามที่จะมาท้าชิงนั่นแหละเขาพยายามที่จะต่อยอดในสิ่งที่เขามีเขาพยายามที่เสริมอุดในจุดที่เขาขาดเพราะฉะนั้นน่ะผมคิดว่าซิตี้ยังจะเป็นแชมป์แต่จะเป็นแชมป์ที่เหนื่อยมากๆเลยและสุดท้ายก็ต้องได้ปาเกต้าด้วยนะครับอาวุธมันถึงจะหลากหลายแล้วก็มีความลึกมากขึ้นแต่ผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลปีนี้จะท้าชิงซิตี้จะจะมาสั่นบัลลังก์ได้ได้ได้น่ากลัวมากขึ้นครับ
อืม
อืม